วันเด็กเนี่ย วันเด็กเราก็จะมีฟรีฟรี young portrait ก็คือจะถ่ายให้ให้เด็กฟรี
ปียประเทศ
เราก็จะประกาศจากทางช่างช่วยไปก่อนแล้วก็ถ่าย
อ๋อ
เคยจัด ช่วงวาเลนไทน์พี่ถ่ายแต่พี่ถ่ายให้คนโสด เป็น Black Valentine ถ้าถ้าถ้าคุณมีแฟนแล้วคุณทิ้งแฟนคุณมาถ่ายกับเราเนี่ย เราก็ถ่ายให้คุณ
อืม
ก็ถ่ายให้ฟรี อย่างนี้ก็ทำเสื้อช่วงที่พม่ามีเหตุการณ์ ก็ทำเสื้อที่แปลว่า freedom แล้วก็พอพับสามพับ พับสามทบจำเป็นต้องสามทบนะ มันก็จะมีคำแปลของคำคำนี้ขึ้นมาเป็นเสรีภาพ แล้วคนที่เป็นแบบให้พี่ก็คืออาจารย์สิริพจน์เหล่ามานะเจริญที่ทำรายการกับจอมขวัญน่ะ
อืม
อ่าเขาเป็นเป็นนักวิชาการฝ่ายฝ่ายซ้าย ซึ่งเป็นเพื่อนสนิทกัน ก็ก็ก็มาช่วย เอ่อพี่ทำเป็นเหมือนว่าใครอยากเข้ามาคุยใครอยากเข้ามาโชว์อย่างวันเสาร์สมัยก่อนน่ะ ช่วงช่วงที่ พี่ยังไม่ยุ่งมากอ่ะพี่จะเปิดตรงเนี้ยให้เขาเข้ามาโชว์
ครับ
บางคนก็มา performance โชว์ มาเล่นดนตรี แต่ว่าจะต้องไม่ไม่ใช่แบบแบบตลาดอ่ะ บางคนฝรั่งมาฝรั่งแต่เขาเคยอยู่เมืองไทยมานานเขาแต่งเพลงอีสาน
อืม
เขาเดินมาปุ๊บเดินมาเจอกีตาร์เขาขอเล่นแล้วก็เล่น
ใส่ตรงนั้นเลย
ใส่ตรงนั้นเลยแล้วก็เล่น
หมายถึงไม่ใช่ไม่ใช่เพลงตลาดแต่ต้องเป็นเพลงแบบ เพลง
คือถ้าคุณมีอะไรอยากโชว์แล้วแล้วมานั่งคุยกันก่อนอ่ะ คุณก็มาโชว์ได้ อย่างบางคนเขาเขาเก่งชิบาริเป็นผู้หญิง
ชีบาลิ
อ่า
มัดเชือกอะไรมัน
มัดเชือกเขาก็มาจัดงานชิบาริข้างๆ ตรงนี้จะเรียกว่าซ่องศิลป์
ซ่องสิง
อ่าซ่องศิลป์ครับ เป็นเจ้าของช่างช่วยเขาเป็นคนตั้ง ก็มีน้องๆที่เป็นศิลปินหรือตากล้องอ่ะเขาก็จะเข้ามาคุยกันพี่มันมีงานอย่างนี้
อ่า
ผมอยากทำงานอย่างเงี้ย ผมอยากถ่ายอย่างนี้ได้ไหมหรือพี่ผมมีแบบมา เนี่ยพี่ก็จะขึงขึงฉากดำลงมา ถ่ายสตูเล่นหรือว่า
อืม เป็นศัตรูแบบว่าเฉพาะกิจ
อ่า หรือว่าคุณไปใช้ ห้อยบัตร X Lab แล้วคุณก็ไปถ่าย ถ่ายใน location ในในช่างช่วย
อ๋อก็ถ่ายได้เลย
ซึ่งซึ่งเราก็จะ co กับช่างช่วยอยู่เพราะเขารู้ว่าเราทำอะไรให้เขา มันก็จะ boost สถานที่เขาไปในตัวด้วย เออ
ถ้าขอขอจำกัดความหน่อยได้ไหมว่าตรงนี้มันคืออะไรครับ
มันเป็นเหมือนสนามเด็กเล่นน่ะ
หมายหมายถึงว่าตรงตรงคูหาเนี่ย
ใช่ไม่ไม่คือของพี่ตั้งแต่หัวกะโหลกมาเลย เขาเอ่อเขาให้พี่ดู
อ๋อตั้งแต่หัวกะโหลกนี่เข้ามานี่
บางทีพี่จัด experimentive พวกดนตรีทดลองอ่ะ ที่เป็น noise อ่ะ
ครับ
พี่ก็จัดตรงนั้น
ได้สติ๊กเกอร์อยู่รอบหนึ่ง
จากตรงนี้ได้เลย
อ่า
ได้เลย
ไปนั่งฟังอยู่
เคยฟังอยู่ใช่ไหมจัดจัดที่นี่ป่ะหรือว่าจัดที่อื่น
ที่นี่เลยตรงนี้เลยอ่ะ
อ่าตรงนี้ใช่ไหมเออ
ถ้าคนไม่รู้เลยพี่อย่างผมเมื่อกี้เดินมาผมไม่รู้เลยพี่ถ้าจะสมมติจะเข้ามาตรงนี้คือยังไงบ้างคือเดินเข้ามาได้เลยสมมติว่าเดินเข้ามาได้เลย
อืม ก็ก็เดินเข้ามาได้เลยนะแต่ส่วนมากเขาก็ไม่ไม่ไม่เข้ามา เราจะอธิบายเฉพาะคนที่เหมือนจะสนใจแล้วก็อยากรู้
เหมือนจะสนใจ เหมือนเรียกเรียกผมมาเมื่อกี้
แล้ว เราเรียกมาเห็นเดินถ่ายเห็นอะไรเงี้ยก็อ่ะถ่ายได้
ได้
เออแต่ว่าก็ไม่ได้แบบว่าอ่ะถ่ายครับตรงนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้แพ็กเกจถ่ายภาพเป็นเท่านั้นเท่านี้เพราะว่า เราตั้งใจทำให้คนถามอยู่แล้วว่าตั้งคำถามว่าที่นี่มันคืออะไร
มันคือ คืออะไร
แล้วคนก็ยังถามอยู่แล้วเรา happy กับการที่คนตั้งคำถามกับเรา
อืม
แต่ถ้าคุณอยากรู้คุณเดินเข้ามาถามเรายินดีที่ได้รู้จักครับเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ให้นามบัตรไปหน่อยละกัน
ได้ฮะขอบคุณครับ
ครับแต่ว่าพี่ก็จะบอกว่าเออวันนี้จะมีน้องที่เป็นเป็นช่างภาพเนี่ย มาเข้ามานั่งคุยงานเข้ามานั่งอะไรกัน
ถ้ามีโปรเจกต์อะไรอย่างงี้ก็
ก็ก็ถ้ามีโปรเจกต์อะไรเข้ามานั่งคุยกันครับเผื่อเผื่อจะได้มาแจมหรือว่า มาใช้พื้นที่ได้ไม่ได้คิดอะไรเลยอยาก
รูปที่ดีคือรูปยังไงนะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูไม่ได้คนคนเจ๋ง ไม่ได้คนเจ๋งขนาดพี่แอ๊ะอะไรอย่างนี้
แอร์ชาติการเลย
เออเออแต่ว่าก็คุยกันอยู่คุยกันบ้างคุยส่วนมากคุยเรื่อง เรื่องบ้าๆบอๆอ่า
อ่าอย่างอย่างผมอย่างสมมติผมไม่ไม่ค่อยมั่นใจในรูปตัวเองไงพี่ถ้าถ้ารูปที่ดีในความคิดของพี่มันคือมันคือยังไง
ก็อย่างที่พี่คิดนะครับเมื่อเราลั่นชัตเตอร์ไปแล้วเนี่ยถ้าเราชอบรูปไหนอ่ะรูปนั้นสำเร็จแล้ว
รูปนั้นสำเร็จแล้ว
สำเร็จแล้วคุณไม่ต้องสนใจว่าคนจะมองยังไงแต่ถ้าคนอื่นชอบถือว่าเป็นกำไรของเรา
ถือว่าเป็นกำไร
อ่าแต่หลักๆคือคือใจเรา
ฟังไว้นะครับคนที่คอมเมนต์อยู่ใต้คลิป <laughs> ฟังไว้
<laughs> ไม่ไม่ต้องไปดูเลยครับว่าไอ้เหี้ยมึงใช้กล้องรุ่นอะไรหรือว่าหรือว่าเฮ้ยมึงจัดแสงเป็นปะวะคือถ้าเราถ่ายแล้วเราชอบมันอ่ะ มันสำเร็จของมันอยู่แล้วตั้งแต่ที่มันออกมาแค่นั้นพอครับ
มันสำเร็จแล้ว เดี๋ยวพี่ผมขอสุดท้ายขอขอถ่ายรูปพี่หน่อยขอขอสักรูปเลยนะ
อ่า ได้ครับ เอาตรงไหน
ขอนั่งตัวนี้ก็ได้พี่
ได้ครับได้ครับได้ได้
นั่งไปเลย
โอเค
ขอนั่ง ขอนั่งนั่งแบบอย่างเงี้ยนั่งนั่งเท้าแล้วก็แบบเข้มเข้มหน่อยเข้มเข้ม ขอ
ไม่ใช่ตัวกูเลยวะ
<laughs> ขอขอปิดตรงปากนะปิดตรงขาอ่าอย่างเงี้ยประมาณนี้ได้เข้มเข้มหน่อย โอเค ไม่ใช่ลุคพี่เลย ขอมีฟงมีโอเคขอบคุณครับ
โอเคครับ
ขอสุดท้ายพี่ฝากตรงนี้หน่อยครับว่า คือยังไงถ้าสมมติจะติดตามถ้าจะดูงานอะไรตรงนี้มัน
ก็ติดตามในเพจช่างช่วยก็ได้ครับหรือว่าใน
เพจช่วย
ไอ จี X-Lab หรือว่าเพจ X-Lab ครับ
X Lab
X-Lab Gallery ครับ
X Lab Gallery ไอจีมี
ครับ
Facebook มี
ไอ จี มี Facebook มีครับแต่ว่าก็ไม่ก็ไม่ค่อยได้โปรโมทอะไรเราเราก็กองแกล้งของเราไปอย่างเงี้ยใครอยากเข้ามาคุยก็มาคุย
โอเค
ครับ
ถ้าแบบว่าคนไหนที่แบบว่าติดติดอาร์ตอยากมีโปรอยากทำโปรเจกต์อยากมีไอเดียหรือมีอะไรอย่างเงี้ยน้องๆเข้ามาได้เข้าลองเข้ามาคุยดู
อืม ก็เข้ามาคุยครับถ้าถ้ามันโอเคคุณก็ใช้พื้นที่ตรงเนี้ย
อ่า
ในการแสดงออก
ไม่คิดค่าใช้จ่ายอะไรเลย
ไม่คิดครับ ไม่คิดไม่คิดไม่คิด
ตรงนี้ passion ล้วนๆนะถ้า
ไม่คิด passion ล้วนๆครับ
ถ้ามี passion เข้ามาเลย โอเค ขอบคุณนะครับ
ยินดีครับยินดี
ครับครับ
อะไรครับ
อ่าทำอะไรกันทำอะไรกัน
ทำอะไรครับ
ถ่ายให้หน่อย
โอเคครับมาครับสุดเดิม เอาน้องก่อนแล้วเหรอ วันที่แปด
เป็น silhouette ไปเลยนะมืดๆไปเลยนะหน้าหน้ากูมืดๆไปเลย
แปดวันจันทร์ ก็เหมือนเหมือนหลอกแหละเอาขนมมาล่อ
โซนี่
เออ
ถ้าถือแคนนอนมาพี่ไม่เรียก
โซนี่
เรียก อาจารย์อาจารย์ที่ที่ที่เป็นลูกน้องพี่อ่ะ เป็นเป็นเป็นจ่าเป็นอาจารย์นี่นะถ่ายตอนในรูปอ่ะมันใช้นิคอนบางคนก็ใช้แคนนอนอะไรเงี้ย
อ่านิคอนนิคอน
ก็มาถ่ายงานกันบางทีแบบมันอยากไปถ่ายพวกแฟชั่นเรามีบัตร
นิคอนได้
มันก็ไปแจมกับเรา
อืม